น
เดี๋ยวยาวเลย
อย่าไปย่องใดครับ มันเอาดีได้หมอน
เป๋าสองอันวอสามตัวจัดไป
ดีเขาก็กินดีให้มันแบก เหลือต้นมันเนี่ยบอก
ดูหน้ามันมันมันเหลือต้นไหม
เป่าสองตัวเลย
เราไม่รีตนหรอกเรามีแต่ซ้ำเติม
นั่น
เอาเขากระปาดกระเป๋านี่ไปนี่กระปาดนี่ออก รอกระเป๋าหนาออกซะละ
สาย
ไปต่อเฉย
สายมาอีกสายก็เสีย
โอ
เป๋าก็แตก
้ยขาดมืด
สายก็เสียเป๋าก็แตก
ใช้อะไรเปลืองแท้ อู้
แหมเอามาเอามันขาดมาให้จิน
หมดหมดถ้าขาดอะไรเอากระสอบให้มันจะเอากระสอบ
ก็มาขาดมาให้เราที่เรียกแล้ว
อาจารย์จะดูรูปไหม
เออกระเป๋าใหม่นะเนี่ยเนาะ
หืม
อาจารย์จะดูรูปไหม
กระเป๋าใหม่นะกล้องเนาะ
น่ะเห็นไหมชิปแตกแล้วนี่ยังไม่ได้พายเลย
อันนี้มันแตกอยู่แล้วฝั่งหนึ่ง
นั่น ไอ้ต้องให้มันต้องให้มันรู้ก่อนอย่าหาว่าเราทำอีก
บอคันมัดพังอีกวันนี้ก็เอากระสอบ
อืม
ถ่ายเอา
เอาบอ
เออ อุ้ยหลุยส์วิตตองอ่ะ
อันนี้กล้องใครนี่
กระสอบของผม
กล้องเขานั่นแหละ
ผมขอด้วย
โอ้ยอย่าไปเอาเลยกล้องสับเปลือ อืมกล้องจิตวิญญาณ
โอ้ยถ่ายรูปยิ่งกว่าถ่ายในนรกแต่ละรูปมันแดง
เออผม ผมเห็นส่งไปในในไลน์กลุ่มอู้ใช้อะไร
ก็นี่แหละ
นี่แหละ
นี่แหละ
เอองั้นไม่ไม่ส่งเข้าแล้ว
ไอไอ ไอโฟนสามบ่
นี่แหละนี่
นี่แหละ
นี่แหละ กล้องสับเปลือนี่แหละครับกล้องจิตวิญญาณ ถ่ายคนดีๆเป็นผีหมดเลยถ่ายดีๆผมเป็นผีหมดเลยเนี่ย
ถ่ายหนังได้เลย ถ่ายหนังได้นะ
เออดี
คนดีๆไม่มีมีแต่ผี
เหมือนพี่เอแดงเหมือนผีเลยอยู่เหมือนอยู่ในนรก
หนักอยู่ผู้เดียวเลย หนักอยู่ผู้เดียวเลย
เอาว่าไงหมอกระเป๋า
หนักอยู่ผู้เดียวเลย เอา
พอได้ใช้ได้
มาแล้วครับ